โอเค มีตังค์เราค่อยเก็บแล้ว เดี๋ยวเราจะสอนนะ
ไหม
กดตรงนี้ แล้วก็กดตรง
คนไหนโสดใช่ไหมคนไหนโสด
ที่พิมพ์อ่ะเหมือนอันอ่ะ น้อยอย่าพูดดังได้ไหมเนี่ย
ก็ได้
แล้วก็กด
กดตรงตรงเออตรงนั้นแหละครับ
ตรง ขีดเนี่ย ขีดแล้วก็กด
ทุย
G I
T I M
V give แล้วก็เว้น
เว้น
แล้วก็
เว้นด้วย
at แล้วก็ s แล้วก็เว้น แล้วก็ command เอ้ย แล้วก็ขีดข้างใต้นะ แล้วก็คำว่า block
มือค่ะมือค่ะบอกมันกด คุณไหนโสด
นี่ ได้แล้ว จะเสกอะไรก็ได้
พิมพ์เลยจะพิมพ์เลย
โอ้โคตรแหลกเลย
จะพิมพ์อะไรก็ได้ก็แค่กดเข้าไปเนี่ยบอกเขาด้วย
โอเคโอเค โอเคจะพิมพ์อะไรก็ได้ก็แค่ ดีดแล้วก็ง่ายๆนะครับ เฮ้ยง่ายๆ